สวัสดีค่ะ พบกันกับช่อง YouTube หนูนาพาไปดูนะคะ อยู่ที่นาลุงพลเด้อค่ะ เป็นเช้าแรกที่เราได้มีโอกาสมานาลุงพลนะคะ พร้อมกับน้องหมานมเปรี้ยว มาวิ่งเล่นกับพี่นิกและเพื่อนๆนะคะ ที่ทุ่งนา โอ้โห พ่อกลัวลูกเหนื่อยนะคะ
ก็แล้วไง
กลัวลูกเหนื่อยก็เลย
เนาะดูแม่ดูแม่ดูแม่เนาะดูแม่เนาะ
เห็นวิ่งอุ้ม
โอ้
เห็นอุ้ม เห็นวิ่งลูกวิ่งเยอะนะคะ กลัวลูกเหนื่อยก็เลยเอามาอุ้มเล่นนะคะ
โอ้ยผมเหนื่อยนะครับ
ไปกินน้ำหรือยัง
ผมเหนื่อยนะครับผมกินน้ำแล้วผมกินน้ำเยอะแล้ว
ไปกินกับพี่นิกเหรอ
อืม
อันนี้ก็หล่อเล็กนะคะหล่อเล็กกับของพี่นิกนะคะ
อืมอืมดูโดเอ้ย
ดีใจได้มาเจอพี่นิก
โดดลงละ
อ้าวเปียวเปียวเอ้ยเปียว เปียวเปียวเหนื่อยแล้วลูกโอ้โหวิ่งตั้งแต่เช้าแล้วนะคะไล่ เอาวิ่งไล่วิ่งออกกำลังกายไม่ได้ไล่ไก่นะคะพูดผิด <laughs>
ไอ้ไก่ก็คือ
วิ่ง วิ่งตั้งแต่ตื่นนอนแต่ว่าเขาเห็นไก่แล้วเขาก็คึกแต่ไม่ได้ไล่ไก่นะคะ <laughs> แล้วก็มานอนงีบหนึ่งนอนงีบหนึ่งเสร็จแล้ว
เหนื่อยดิ
แม่ค่อยพามาที่นาลุงนะคะแล้วก็เล่นกับพี่นิกกับเพื่อนๆ
แดดเลยเหนื่อย
กินลูกชิ้นนะคะ กินลูกชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> กินปลากระป๋องรองท้องแล้วแต่ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ โอ้กินอาหารเม็ดแล้วนี่ เรากินอาหารเม็ดกันไปแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หนูนาพาไปดูจ้า